อืมออมขี้เหล็กเพิ่นเดือดแล้ว อืมเราเอามือทักเอาลายมันลายตัวนี้ลายตัวนี้ทักเอาตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็มาตำเอาแบบนี้ตำเอา สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมดสุขทุกคน วิถีชีวิต ชนบท อี พี นี้เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเยือน หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะ บ้านละคึมใต้เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต เส้นทางท่านผู้ชม นี่คือเส้นทางที่เฮาสิพาท่านผู้ชมไป เฮาสิขึ้นบื้นขึ้นภูตัวนี้เนาะ หมู่บ้านหมู่บ้านละคึมใต้นี่สิอยู่หลังภูตัวนี้ เส้นทางก็ค่อนข้างจะยากลำบากหน่อยหนึ่งเนาะ พาไปเบิ่งเบิ่งภูภู วิวงามงาม มีแต่ภูท่านผู้ชม เขตนี้มีแต่ภูมีภูผา เอ้า ในคลิปสิเป็นอย่างไรกับไปติดตามรับชมเลยเด้อท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมกับบ่าวจ่อยเลยเนาะ รถเข้ามาขายเครื่อง ฝนตกคือกันมื้อเช้านี่ แต่มันแห้งแล้วตกบ่แห้งแต่ฝนตกแห้งนี่แห้งขึ้นยาก ทางมันสิมื่น โอ้ แล้ว โอ้ทาง ลึกเลย เห็นมดกูเห็นมดผาทุกคน วิวโคตรงามเลย เห็นมั้ย เห็นเห็นวะ เห็นเห็นแฟน เอาขึ้นมามองสูงมันจะเห็นหมด ผู้ผู้ผู้แต่ละหน่วยแต่ละหน่วย โอเค ไปไปต่อครับวันนี้ เดินทางต่อ ตอนนี้เวลาก็สิค่ำลงมาแล้วเดินทางต่อ
อ้ายฮอดแล้ว
หมดแล้ว บ้านละคึมใต้ พอดีเพิ่นตำเขาพอดี มันแล้วแล้วก็ตำเขาเนาะ
อืมเพิ่นแล้วแล้ว
ด้วยแบบ บืนกล้วยก็แล้วก็บืนปลาฮะ กล้วยแล้วก็ กล้วยชกอันนั้นเฮิมแต่อันอยากช่วยแต่ อันนั้นตาม เส้นในตาเจ๊บ่
โง่นะสกัดละตัวเจ๊
บึนเตะบ่
เออ
อ๋ออ๋อ
องค์กรสกัด
อืม
องค์กรสวี
อ๋อ
เออก็สกัด
ดูนบ่ดูนบ่ตานี่บ่
รูดไหม
บื้นหมูกะมอ
เนี่ยหนักนั่น
อ่า
เปล่าหอ
บื้นหมูกะมอ
รูดไหมไปมาเลิก
อ่า
ก็เรื่องคือตาได้อ่านถึงไหม
งับเขาเบิ่งสิ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นทักทักลายนี่งามเนาะเรากำลังทักลายเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ลายมัน
งามเนาะ
อืมเราเอามือทักเอาลายมันลายตัวนี้ลายตัวนี้ทักเอาตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นจะมาตำเอาแบบนี้ตำเอา เป็นเดือนมันจังแล้วเอาลังเทื่อกับบางเทื่อข้าเวียกข้านั่นแหละหาอยู่หากินนั่นแหละ แต่จังแล้วจึงจึงได้แล้วพื้นหนึ่งก็ เพิ่นทัก นี่เพิ่นเอามือ
Cha cha biểu rồi cha biểu luôn là tôi nghe nào
ทักลายมันละเอามือทักเอาเอามือ
nó nó
เนี่ย
nó
เพื่อจะได้แต่ละพื้นใช้เวลาเป็นเดือน
Ngon.
สีนี่สีนี่ สีนี้มันมีหลายสี เห็นบ่สีเป็นหนึ่ง ทักเฮ็ดนี่เฮ็ดไว้ให้ลูกเต้านุ่งไว้ท่านผู้ชมเว้ย ไปเอาไปหาเลาะตื่มอีก นี่ก็เป็นการ ตำสิ้นทอสิ้น ของ ตำสิ้นตำสิ้นทอสิ้นของบ้านละคึมใต้ วิถีชีวิตของพระเจ้านี่ท่านผู้ชม พาเบิ่งวิถีชีวิตคนตำข้าว ตำตำข้าวนี่ ไว้หนึ่งมื้อแลงไว้หนึ่งมื้ออื่น
โอ้ย
บ่หุยแล้วบ่
เออ
โอ้ บ่หุยเลยตาจ้าเลยบ่ดอยนี่
อันนี้เออยาตะเออ
อ่า อ๋อ
อาซีเออlại vào dạ bên hùng xì hả
อืม
Ờ hùng xì có chưa còn cái gia ta ở chả
ยัดเลยบ่
Ờ
โอ้เพิ่นตำแล้ว นึ่งเลยได้ท่านผู้ชมมาแล้วนึ่งตอนแรงเลย
Ờ chả có gia ta
ตะบินปะนจาบ่
Bao con này chạp ạ có cứ tờ bờ cứ tờ bờ hả.
โอ้ตำตำคู่มือ แต่ละมือ สิได้นึ่งแล้วตำ ต้องได้ตำตำแต่ละมื้อสิหนึ่งตำไว้ตำไว้มื้อนี้หนึ่งมื้อนี้ส่วนตื่นเช้ามานี่เพิ่นก็ตำก่อนตำละมาแล้วจะได้หนึ่งเพิ่นบ่ได้ตำไว้นะเฮาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่น่าตะบึนกลอกตะปะนาตะเทบ่
Khi này khi
อ่า
ta có đó khi cắt cắt cò
อืม
khá em này từ này อยากบนพระเจ้าหงซีฮะ
อืม
อะพระอยากเบิร์นหงซีอะพระ
โอ้นี่ก็เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินนี่ท่านผู้ชมขี้เหล็กใบขี้เหล็กยอดขี้เหล็กโอ้มันน่าจะเป็นน่าเพิ่นอาจสิออมออมยอดขี้เหล็กตาจาตะบึเกะนี่บ่
จ้าเตาะจูใจ
อ๋อ
ไปดาวจ้าเตาะ
โอ้ต้มสามน้ำสามน้ำเลยเฮ็ดกินเลยว่ากินตอนบ่ายตอนแรงนี่นะ
เออจ้าจ้าเตาะเบิร์นเพียเนี่ยเตาะเพียเพียเออ
ดงไหมบ่นะไอ้
เออ
แค่ไทยเมื่อดงไหมเนาะ
hai
ลูกคนได้เพิ่น
ờ nó là giờ ờ nặng
ไทยไทยซานได้ล่ำก่อน
ไป
ครอบครอบครัวนี่เพิ่นมีลูกสามคนก็ยากมันพอจะละ
นั่งเปลี่ยนกูจะดักจริงเมียรอกะอันอืม
ตองเนี่ยตอง
อะลึแกมาลี
อืมตองมีกระดงพัดบัดตัวนี้ก็ตองอืมออมขี้เล็กเพิ่นเดือดแล้วมีเพื่อนหลังหนึ่งท่านผู้ชมเพิ่นกำลังตำตำสิ่นคือกันมาพามาเบิ่งเพิ่นตำสิ่นอยู่ตาเจ๊บ่เอ่ย
โม่กัด
อืมแล้วกลัวละยาจองเจ๊เต้บ่
เจ๊
เพลงบ่เจ๊มาละเจ๊
cứ cho kia.
เคยจ้องใจเอ้าเพิ่นว่าบ่บ่ได้เคยเคยเฮ็ดขายเนาะมันบ่รู้จักราคาบ่เคยค้าขายงามละพื้นนี่ก็บ่ได้เคยขายจักเทื่อนะมีแต่เฮ็ดนุ่งเองให้ลูกสาวบ่ลูกสาวเอาผัวแล้วก็ให้ลูกสาวแม่น
เออ
ก่อนอิดกระยากอ่อนก้อนบ่
เออ
ตาอ่อนก้อนหั่น
อืมคันเจเกคันจองเกอันกะชีแชนอันคาแชนฮะ
โอ้แพงเลยเนาะ
อืม
ตั้งแต่เฮาลายไปนี่ลายงามได้หลายเลยมันเป็นลายไผลายมันจริงตามผู้ผู้เฮ็ดให้แต้มลายนี่มือทักลายเอาเขาได้สอดสอดใส่เนาะกว่าจะได้แต่ละพื้นก็ใส่ดูนบ่มอมนะบ่
ดูเลยดูดูเต้คันตะนี่ฮะ
อืมตานี้
นี่ เจียเมื่อมันเจียลึบเอ้ยอันหางดู
บื้นหมูกะมอตานี้เตือบ่
เบิ่งเตอะเต้มันก็มาคันตะนี่ตะนี่
อืม
นี่ตู้ก็เลือกตะอันก็เปาะดิ
พอจิละตาสไลบ่
ตะชไรตะตาล
บ่ตานเปาะนึงบ่น่ะบ่ส่วนน่ะบ่ตานนึงบ่
เอออันก็ตาล
อันแรกก็ตานตานบ่
อันก็ตุนตะตาลยาตะนี่กิลึบ
อืม
เยอะ
ตะตะตะซุยซุยแซงเจผมประเมืองสิบื้นประ
กระทากกระตังบอลจิ
อืมบื้นเท่บอกกล้วยประจังตะวินนั่นบ่
โอ้นพระเจ้า
บื้นเท่
ยาวกระเบินสุยยาจิฮะ
อืม
กินตัว
กล้วยประจังในกล้วยบรูบ่กล้วยเลียว
รูฮะเลี้ยวฮะมา
จน จนจนตัวไหนนะ
เออ
ก็เจ๊มาไหนมาละเจ๊มาไหนเจ๊มา
ช่องไปชามแชนอันก็ชีแชน
กระดัง อ๋อ
อันก็ออกห้าแชน
โอ้
นะ
มันเป็นลายลายงามกะสี่ห้าแสนบ่ได้ลายโตแล้วก็จะได้สี่ห้าแสนเนาะคนขายผู้เฮ็ดขายก็ขายผู้เฮ็ดใส่นุ่งก็นุ่งบางเทื่อก็
งานยาวเอิ้น
แม่นคือแชะถามบ่ถามบ่เบิ่งอืม
มาเมียเจ้า
<laughs> สิ้นที่เพิ่นเพิ่นตำเองนี่ท่านผู้ชมถ้าว่า เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมานำบ่าวจ่อยเด้อไว้เป็นที่ระลึกแพรพายที่ว่าเพิ่นตำเองนี่หาค่อนข้างหายากพื้นหนึ่งแพรพายพื้นหนึ่งเป็นสิ้นนี่เพิ่นว่า สามสี่แสนกีบประมาณพันกว่าบาทเนาะพันห้าประมาณนั้นแหละถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อมานำบ่าวจ่อยก็ได้เด้อซื้อไว้เป็นที่ระลึกบ่หรือว่าไปฝากพี่ฝากน้อง
ว่างามหมดเช่นนี้
อืมงามงามนั่นงาม
เฮ็ดเอง
ลายมันนี่ลายทัก
อันนี้ก็เฮ็ดเองนะ
เฮ็ดเองเนี่ยพ่อเฒ่าเพิ่นว่าความลาวได้นี่นี่
บ่แม่นไป
ตรังตรังสมัยเดียว
แข่ง อยู่ตลาดบ่แม่นนะ
แม่นงามเนาะพ่อเฒ่า
อ๋อ
งาม
เอ้ยถ่ายรูปสิไปใช้นี่บ่เมื่อแต่บ้านยังนี่
เนาะท่านผู้ชมหลังจากเขาพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านละคึมใต้เนาะวิถีชีวิตการเป็นอยู่การดำรงชีวิตกับเจ้าก็ทั่วหมดเลยเนาะคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสบายดี